ลองคิดถึงกลไกดู เอ้ารายการเป็นข้างบนเนี่ย องค์กรอิสระจริงๆแล้วต้องตรวจสอบไงตรวจสอบทุกองค์กร ภายใต้รัฐธรรมนูญเนี่ย
ค่ะ
แต่ทำไมไปพบประธานของฝ่ายนิติบัญญัติได้โดยมี อดีตนายตำรวจระดับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ก็ไปร่วมนั่งด้วยซึ่งปรากฏว่าท่านอดีตรองโจ๊กเนี่ยนะครับ
อืม
ท่านก็ถูกไต่สวนโดยปปช.อยู่ณขณะนี้อีก
ค่ะ
มันก็เลยเหมือนกับเอาแล้วทำไมมาหัวกันทั้งหมดข้างบนเลย
อืม
ปปช.สำคัญอย่างไรครับสำคัญตรงที่
ค่ะ
ชี้มูลไง และเป็นกลไกในการที่จะดูว่าข้าราชการคนไหนเนี่ยระดับสูงนะฮะ
อืม ค่ะ
ทุจริตหรือร่ำรวยผิดปกติหรือไม่
อืม
และจะเหมือนเป็นนั่งสอบสวนนะครับ ถ้าเห็นว่ามีมูลกระทำผิดจริงตามนั้นก็
อืม
ฟ้องให้การฟ้องต่อศาล
อืม
ประเด็นอยู่ตรงนี้ไงครับว่าเอาแล้วในเมื่อเรื่องของอดีตรองผบ.ท่านถูกร้องอยู่แล้วทำไมปปช.เข้าไปเกี่ยวข้องเอาแล้วทำไมพาไปพบท่านประธาน
ค่ะ
วันนอร์ซึ่งท่านก็กำลังต้องพิจารณาด้วยว่ากรรมการปปช.ก็คือท่านสุชาติในขณะนั้นเนี่ย
ค่ะ
จะถูกร้องและจะถูกส่งเรื่องต่อไปหรือไม่
อืม
มันก็เลยเห็นว่าตกลงกลไกเหล่านี้แล้วประชาชนเนี่ยที่อยู่ข้างล่างเข้าไม่ถึงเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้แต่มองเหรอเราต้องรับสภาพในสิ่งที่เป็นอยู่อย่างนี้หรือ
อืม
อันนี้ขออนุญาตตั้งเป็นคำถามไว้นะครับ
อืม ค่ะ